ไป
<laughs>
นะคะไปมีครอบครัวอย่างเป็นทางการแม่
โอ้แต่เขาก็คบกันนานนะ
เขาบอก 14 ปี
ค่ะ 14 ปี
ใช่เขาบอกว่าความรักนี่เหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่ว่าก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนานาจนลั่นวิวาห์จนตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้ว
อืม อืม อืม
เขา
มี
อืม
บอกสามีเขาอายุมากกว่า8
น้อง
ปีเขา
ใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกตินะ
ไม่มีอุปสรรค
โอ้ยน้อยนะ
เราก็ชอบนะว่าชายอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วชอบอีกแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็ชอบผู้ชายทำมาหากินนะเดี๋ยวผู้ชายก็ชอบผู้ชายอะไรนะอายุเยอะนะ
เต็มจิ เออชายอายุเยอะเราก็
ดิฉันเครียดแล้วมาคุยอันนี้กันดีกว่าไหมวันนี้เรากินไก่
เออ อันไหนคะ
KFC กันไป2 ถัง
โอ้ต้องคุยเยอะ
มาคุยซิวี่ดีกว่าเวลาจะหมดแล้ว
ๆคุยเยอะๆช่วยเผาผลาญ
เรากินไก่นี้ก็คือไขมันเยอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด2 ถังดิฉันเนี่ย2 ชิ้นครึ่ง2 ชิ้นครึ่งที่ทานเข้าไปก็เป็นโปรตีนล้วนๆนะคะ
ได้ข่าวทานแต่เนื้อเมื่อกี้น้อง
ทานแต่
เอากระดูก
บีม
เนื้อด้วย
ค่ะทานแต่เนื้อเอา
ดิฉัน
แทน
กระดูกให้น้อง
ก็โดน
กระดูก
บีมค่ะ
อันนี้เกิดปีหมาปะ
มีมกิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ฉันก็เป็นห่วงเนาะ
ไม่ใช่ค่ะคือน้อง
ชอบใช่ไหมอ๋อนึกว่าพี่เขารังแก
ชอบ
จับแต่กระดูกให้อาบีม
แต่เธอหนักกว่าดิฉันนะ
เขาป้อนให้เลย
เขาป้อนให้แต่เนื้ออันนี้กินหนัง
ใช่ใช่
ค่ะฉันลอกหนังออกค่ะแล้ว
เอ๊ะ
สิ่งทุกอย่าง
ก็ป้อนเนื้อให้
แต่รู้เปล่าว่าที่กระดูกมันมีไขมันเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องทานซิวี่เพื่อขับไขมันออกมา
ก็ที่ทานแบบเนี้ยไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเรามีซิวีค่ะคุณผู้ชมใช
มีตัวช่วยใช่ไหม
ดิ่ฉันนี่ทั้งเนื้อทั้งหนังแล้วนี่ก็เนื้อหนังนี่เอาไงดีเราสองคน
ก็บอกแล้วไงตอนนี้
ฮะ
จาก6 มื้อเหลือ 5 มื้อแล้วมีความภูมิใจ
เหลือ 5 มื้อ ดิฉันจาก 4 มื้อ
นำเสนอ
ดิฉันคุณผู้ชมพิเศษหน่อยจาก4 มื้อเหลือ5 มื้อ
ไม่ตาย4ต้องเหลือ3ดิคุณพี่ทำให้เป็นตัวอย่างหน่อยโตแล้ว
โอ้ เหลือ
<laughs> โตกว่าใครเขาเลยเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆหน่อย
กินมันกินน้อยมันไม่อิ่ม
อ่าก็
โอ้ยอมนะ
ถึงบอกว่าเนี่ยค่ะ
แต่คุณพี่เจนกินนี่ยอม
ใช่
เรามีตัวเนี้ยเสริมเราไม่จำเป็นต้องไปลดอาหาร
จริงๆ
ใช่คุณผู้ชม
ให้ร่างกายมันเพลียหรือว่าให้ร่างกาย
ให้มันสูบ
โอ้
มันซูบ
ซีด
เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมแต่ไม่ใช่ท้องเดิน
ใช่ค่ะคุณพี่
<laughs> เดินไปก่อนนะ
<laughs> ไม่ใช่เอาท้องเดินค่ะ
ไม่ใช่เอาท้องเดินด้วยของทัพ
วันนี้อยากจะเอาท้องเดินแล้วเหมือนกันนะ
ดิฉันนะคุณผู้ชมกลับไปบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้เราอัดอยู่ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะแต่ว่าปรากฏว่าเราก็ยังสดชื่น
ค่ะ
happy ending กลับไปบ้านดิฉันกินนมอีกนะคุณเดี๋ยวขาดโปรตีน
อืมโอ้บำรุง
ค่ะใช่บำรุงสมองนิดนึง
จัดว่าเยอะ นะคะ
บำรุงเยอะนิดนึง
เวลาหมดแล้วอ่ะ
หมดอีกแล้วค่ะ
ไปดูเบรกสุดท้ายกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างตอนนี้พักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วันนี้รายการ
ค่ะ ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะครั้งแรกปรบมือให้หน่อย
โอ
น้อ้งอ้นเข้า
ย
สำเร็จ
รายการแล้ว
มันยากมากเลยใช่ไหมมันมียากกว่านี้อีกคุณพี่ มันมียากกว่านี้อีก
อะไรคะคุณพี่ไหนเนี่ย
เคล็ดลับเคล็ดลับ
กำจัดขนด้วยเลเซอร์
เคล็ดลับ
ถอนขนมันยากไหมล่ะ
เอ
ไม่ใช่ถอนไม่ใช่ถอนพูดผิด
อ
ก็
กำจัดขน
กำจัดขนด้วย
กำจัดขน
วิธีกำจัดขนน่ะมัน
เลเซอร์ก็มีหลายข้อนะดิฉันก็กลัวโดนกัดดิฉันออกแรงนะก่อนข้อที่3คุณผู้ชมดิฉันท่องอย่างดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ต้องการกำจัดขนบนใบหน้านะคะ
ค่ะ
ควรลอกหน้าด้วยสามี
ควรงดค่ะควรงดลอกหน้าด้วยสารเคมี
ด้วยสารเคมี ดิฉันฟังผิดดิฉันก็เลยบอกฮะ
ค่ะ
ดิฉันลอกหน้าด้วยสามี
ควรงดลอกหน้าด้วยสามี
ดิฉันถามหาแล้วมันอัดรายการกันยังไงบริษัทหยุดไปตั้งนานแล้วป่านนี้ยังไม่กลับบ้าน
เดี๋ยวบอสสั่งปิดไปก่อนนะพักไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวบอสสั่งพักนะลอกหน้าด้วยสามี
ควรลอกหน้าด้วยสามี
เอาฟังข้ออื่นบ้างบอกว่าก่อนที่จะทำเลเซอร์เนี่ยค่ะ
ใช่
ควรหลีกเลี่ยงการตากแดดใช่ประมาณ2
การตากแดด
อาทิตย์เนาะ
ใช่อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยเรา
ต้อง
ต้องไปอาบแดดอีกอะเนาะ
จริงๆ ไม่หมายถึงว่าเราไม่ควรที่จะไป ถูกแสงแดด
หลีกเลี่ยงไม่ใช่
เลี่ยง
อ๋อหลีกเลี่ยง
ไปอาบแดด
ก็เราชอบอาบแดดไง
ใช่
ดำแล้วนะยังดำไม่พออีกเหรอ
ต้องมากิน B1 ไงอาบแดดแล้วอยากมากิน B1
ค่ะ
เราอยากทาน B1 ค่ะ
เขาบอกแล้วเขาบอกว่า
อ๋อก็เลยต้องไปตากแดดก่อน
ใช่อาบให้ดำ
อีกข้อหนึ่งควรโกนขน
ขนก่อน
ก่อนไปทำการ
เลเซอร์
นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะง
เลเซอร์1 วัน
ง
ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโกน
อาจจะด้วยว่า
คุณพี่นี่จะเล่าให้ไรฟังประสบการณ์ตรงเราเคยทำเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาเลเซอร์อ่ะมันจะแป๊ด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 ไม่งั้นขนมันก็จะ
ไม่
ไหม้มันจะเหม็นขนาดโกนแล้วมันก็ยังเหม็นเลยอ่ะมันว่าขนมันจะ
เหม็น
ของเธอก็ไม่มีขนนะเธอไปทำทำไม
ก็ฉันทำมาหมดแล้วเธอไม่รู้เหรอ
เธอว่างมากใช่ไหม
เมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ไม่แต่พูดถึงจริงๆเนาะเลเซอร์เนี่ยเขาต้องแบบเหมือนแบบจี้เข้าไปข้างในแบบที่รูขุมขนใช่ไหมคะ
โอ้ ยเราเคยทำมาหลายอย่างใช่เราเคยทำมาหลายอย่าง
ทรมานนะเขาบอกว่าปวดเหมือนกันนะ
ทีละเส้นทีละเส้นก็เคยทำมาแล้วใช้เข็มใช้เป็นเข็มจี้ลงไปทีละเส้นทีละเส้น
ใช่ใช่ ทรมาน แล้วสุดท้ายมันยังมางอกขึ้นมาไหม
มันก็ดีขึ้นนะคะมันก็นิ่มขึ้นอันไหนที่แข็งแข็งก็จะนิ่มแล้วก็ทำสัก2 ครั้ง3 ครั้งอ่ะ
อืม
ใช่ก็จะหายไปเลยอันตรธานหายไปเลยค่ะ
อืม
ดิฉันก็ยังเห็นขนอยู่นะ
อันนี้น้อยแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนชอบโกนตามเพื่อนไงเพื่อนพาโกนก็โกนเพื่อนไม่อยากมีขนเราก็ไม่รู้เรื่องไงเราเป็นเด็กไงเราก็
อ๋อบอกโกนไปโกนมา อ๋อ
โกนโกน
โกน
โกน
โอ้ยขึ้นมานะเป็น
ตามเนี่ย
สุดท้าย
ตอเลยอ่ะ
มันจะงอก
รู้สึก
มันก็
มากกว่าเดิม
ผิดเสียใจมาก
ใช่ ไม่ใช่งอกมากกว่าเดิมคุณพี่มันสีมันจะเข้มแล้วมันแข็งใช่
มันแข็งด้วยใช่ รู้สึกผิดหวังและเสียใจ
ดีนะ ดีนะที่โกนแค่ขา
อืม โอ้
ไม่โกนขน
ตรงอื่นหลังไมค์ได้ไหมคะ
ไม่โกนขน
<laughs> อันนี้ไม่พูด
ดิฉันพูดถึงไม่โกนขนคิ้วบ้างเหรอเพื่อนคุณไงเพื่อนคุณไง
อันนั้นสะเซซอยอะใคร โอ้โห อันนั้นลูกไว้เออคิว
คิวกันเขาไม่เรียกโกนคุณพี่ค่ะ
เอออันนี้เขาเรียกกันเขาใช้ถอนเส้นบาง
เอาโกนกันมันก็หมดแล้ว
แล้วมีวิธีอีกค่ะเขาบอกว่าควรแจ้งให้แพทย์ทราบล่วงหน้า
ๆค่ะ
ว่าท่านมีประวัติอะไรบ้างอย่าง
อ
แผลเป็นื
เช่น
ม
มีแผลไม่เกิดแผลเป็นง่าย
เป็นแผลเป็นง่าย
สำหรับคนเกิดแผลเป็นง่ายเนี่ยสมมติถ้าเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อ๋อใช่
อาจจะเป็นแผลหรืออาจจะ
ใช่ใช่
เป็น
ยัง
ลามลุกลาม
เริม
ใช่
ได้ใช่
สองเป็นเริม
อือหือ
ที่บริเวณริมฝีปากมาก่อนเอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไง
เออ
อ๋อในกรณีกำจัดหนวด
อ๋
หนวด
ต้อง
โกนหนวด
อ
บอกด้วย
ใช่ผู้หญิงบางคนมีหนวดเนาะ
ใช่
เออมีป่ะนิด
ม
ไม่มี
นึงี นิดนึงนี่ออกไปเยอะแล้ว
อีกข้อหนึ่งค่ะก็ หรือคนที่กำลังรับประทานยาหรือหยุดยามาอย่างน้อย6 เดือนก่อนการรักษา
ไม่ที่ดิฉันเขาบอกว่าที่เขามีหนวดเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเขาแปลงเพศมาหรือยังเขาเพิ่งทำเสร็จ เพราะงั้นหนวดเนือดก็ต้องถอยมา
อย่าเดี๋ยวเพศที่สามจะโทรมาหาฉันอีกฉันก็เหนื่อยอีกนะทุกวันนี้สองเพศฉันก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อย่ามาที่สามที่สี่อีกไม่ไหวจริงๆรับไม่ไหวค่ะ
ทีนี้เรามารู้วิธีข้อควรทราบ
มารู้วิธีเหรอ
มาฟังวิธีข้อควรทราบหลังการ
เออ
เออ
รักษาไปแล้วหลังการทำเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
เขาบอกว่าบริเวณที่กำจัดเนี่ยอาจจะมีสีแดงเล็กน้อย
เออ
อือ
หรือ
อืม
หือ
เป็นตุ่มนูนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ใช่
จะหายภายใน24 ชั่วโมงไม่ต้องไป
ก็
ค่ะ
กังวล
หลีกเลี่ยงการตากแดด
ใช
ใช่หรือ
นะ
่
ว่าทำมาแล้วอย่าไปเกาอย่าไป แคะอย่าไปอะไรมันเดี๋ยวมันหายเอง
ใช่ ใช
มด
24 ชั่
่
อาบน้ำอุ่น
วโมง
มันเกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ
งดอาบน้ำอุ่น เกี่ยวคุณพี่เนื่องว่าเขาเป็นโดน เลเซอร์มาโดนเหมือนโดนจี้โดนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อใช่
มา
ไปถูสบู่
ใช่
ถ
อะไรมันก็
ใชู่
ก
ใช่ใช่
แสบๆคัน
อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ๆ
24 ชั่วโมงหลังจากนั้นค่อยทำอะไรก็
งดใช้น้ำหอม
งดใช้น้ำหอม
สารระเหยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่จะคงจะแสบ แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ที่มีแอลกอฮอล์
3 วันเลยนะเพราะ
เป็นตุ่ม
ว่าตรงอย่างเช่นจักแร้
เดี๋ยวจะเกิดอาการอักเสบได้ไงใช่เดี๋ยวนี้ก็จะมี
ใช่ค่ะ
ointment ไงไว้ทาถ้าเกิดเป็นแผลพวกนั้น
อ๋อ เออ
ใช่ค่ะ
ใช่
เออเออแล้วก็
เขาบอกว่าบริเวณกำจัดขนอาจจะตกสะเก็ดหรือมีตุ่มพองใส
อืม
ซึ่งพบได้น้อยและอาการเหล่านี้จะกลับมาเป็นปกติภายใน2 สัปดาห์ค่ะ
ค่ะก็จะสวยมี
แล้วก็เกิดรอยหมองคล้ำในการรักษาที่ฉันว่าลำบากยากเย็นมาทานบีวงบีวันให้มันใสให้มันสู้กับขนได้ดีกว่าไหม
ขาที่เรียบ ก็ด้วยก็บอกว่าทำควบคู่กันไปอะไรก็ได้แล้วก็ทานควบคู่กันไป
โอ้ อืมนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราสวยจากภายในค่ะคุณผู้ชมส่วนภายนอกถ้า อะไรที่แบบว่านะ
อืม
ใช่
อยากทำกันทำแล้วสบายใจ
ใช่แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะ
ก็ทำได้อะไรอย่างนี้
อืม
เออมีความสุขกับการทำนิดนึง
ค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ก็เป็นที่มาของโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ก็ รู้สึกว่าเทปนี้จะโชว์พุงน้องอ้นได้แล้วนิดหนึ่งนะคะยังมีอยู่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คือ
อย่าเพิ่งซูมอย่าเพิ่งซูมอย่า
นิดเดียวค่ะนิดเดียว
คุณเธอนั่งนะ
เพิ่งซูมมาที่พุงนะ
มีปิดด้วยนะ
นี่ปิด
ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้านั่งขึ้นมานี่ก็ประมาณ3 เดือนอะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ใช่ เอวเล็กลงนะจะบอกให้
<laughs> ตอนนี้
เออเอวคอดเอวคอด
ไม่ค่ะพูด เล่นก็คือ1เอวช่วงลำตัวเขาเล็กลงแล้วหน้าท้องเนี่ยไม่ราบเรียบทีเดียวนะคะแต่ว่าดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ในอดีตนี้ก็จะนั่นเลยบวม
อันนี้ก่อนมีประจำเดือนมันจะมีนิดมันจะมีบ้างของผู้หญิงเนาะ
นิดนึง นะคะ
มีบ้างอะไรบ้าง
ถ้าอยากสวยเหมือนน้องอ้นอย่างพี่เจนแล้วก็น้องบีมนะคะกริ้งมานั่งอะไรเลยสามสาวโรคจิตกรุณาถอยไปเดี๋ยวจะให้สามีที่ดุกว่า
ค่ะ
ไวเลอร์รับสาย
ค่ะ
ป่ะมีเสียงด้วยป่ะ
นะคะ งั้นค่ะวันนี้หมดลงแล้วขอบคุณที่ติดตามพวกเราสามสาวค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ